มันส่งออกยังไง เครื่องนั้นช้ามาก สุดเพียบรัชนนท์ออกมาแล้วนะ ครั้งที่สองครั้งที่สามพี่ยกไทยอยู่นี่พี่ยกไทยเพิ่งจะมาอัลละอัลละ เป็นไร เดี๋ยวดูก่อนว่า ใครจะมาใครจะมาเดี๋ยว ขึ้นเพียบ อ้าวบ่าวหินอ่างสวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วยายจอยเอาอีกแล้ว ทดลองอีกแล้วทดลองนะ ทดลองกับบ้านราชนนท์บ่าวหินอ่างนะคะ สวัสดีนะคะบ่าวหินอ่าง <laughs> กล้องตัวนี้มันจะมืดไปสักนิดนะบ่าวหินอ่างโอเคเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ มันยาวไม่ได้ไม่มันไม่สามารถเดาได้เลยอะเน็ตตัวนี้นะ มันเมื่อคืนได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะ มันตัดเองเลยเนาะมันตัดเองนะคะโอ้ย love หนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายจอยเอาบ้านยายจอย <laughs> บ้านของยายจอยเดี๋ยวเอาบ้านของยายจอยไม่ใช่ love สองนะคะ เดี๋ยวนะบ่าวหินอ่างนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณจริง ๆ แหละ เออเดี๋ยว ยายจอยนั่งซะดีไหมนั่งที่พื้นซะดีไหม ยายจอยหาแสงอะ่ะ มันมืด ดูสิเอ้ยเน็ตมันก็กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> จะรอดไหมยายจอยจะรอดไหม เอ้ยจะรอดไหมจะรอดไหมเอ้ยบ่าวหินอ่างเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนยายจอยก่อนนะเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมีเพื่อนมา ถ้ามีเพื่อนมาเราก็โอเคแล้ว ว่าแต่ว่ายายจอยจะได้สักกี่นาทีเออเพราะว่า <laughs> โอ้ยนะ เออ ฝนตก โอ้ยข้างนอกฝนตกหนักนะคะ <laughs> ใช่ใช่กระตุกกระตุกนะคะ มันกระตุกกระตุกนะ เพราะว่าเน็ตตัวเนี้ยเน็ตไม่ดี เน็ตมันไม่ดีเนาะแล้วฝนข้างนอกฝนตกหนักด้วยนะคะ อืม อ้าวแล้วของบ่าวหินอ่ะขนาดคอมเมนต์ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอามันขึ้นแต่ของเยอะจ่อยอ่ะ อ่าใช่ใช่กระตุกกระตุกใช่ใช่เพราะมันจะไอ้นี่นะเออ เอาทำไมคอมเมนต์ของบ่าวหินอ่างตรงนี้ไม่ขึ้นทำไมตรงนั้นขึ้นน่ะ กระตุกกระตุกกระตุกใช่มันกระตุกกระตุกเดี๋ยว เราหาที่ หาที่หาที่ <coughs> ยายจอยหาที่ เออ ตรงนี้มีแสงหน่อย <laughs> นั่งคุยมันตรงนี้แหละกับพื้นนี่แหละเออ <laughs> นี่เลย ข้างนอกเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้ง หน้ายายจอยมันก็มืดข้างหนึ่งแจ้งข้างหนึ่งนะ ใช่ไหม <laughs> มันไม่แจ้งยายจอยต้องไปนั่งอยู่ที่แดด เออ <laughs> ยิ่งมืดหนักกว่าเก่าอีกอะหามุมอะหามุมไม่ได้ เอ้ยเด้อเอากันยายจอยหามุมหามุม นี่แหละนั่งมันอยู่กับพื้นนี่แหละ ดิ้นมันอยู่คนเดียว อันนี้เป็น stream ทางไหนครับ โอ้ก็ stream พรีมอะพรีมนะ ไม่ใช่ของ StreamYard นะคะเออเป็นเขาเรียกอะไร อะลิซึมลิซึมอันที่เขาเรียกกันว่าลิซึมลิซึมลิซึมอะไรนั่นแหละ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ เครื่องที่ขึ้นอยู่เนี่ย เน็ตมันไม่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นเครื่องเล็กเนาะมันเป็น ของเดี๋ยวนะซัมซุง J7 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นรุ่นเก่าอ่ะเก่ามากเลยยายจอยเอามาทำบ้านรัชชานนท์ใช่ไหมยังไม่ได้กลับเมืองไทยยายจอยก็ยังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ <laughs> ยายจอยก็เลยเอามาขึ้นเพราะว่าเวลาบ้านรัชนนท์อ่ะ หลักกิโลมันมีแค่20กว่ากิโลเมื่อคืนนี้ขึ้นไป ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันได้หลักกิโลเพิ่มมา เป็น30กิโลอ่ะยายจอยดีใจมากเลยอ่ะดีใจ <laughs> วันนี้เลยลองใหม่ลองอีกนะ โอ้ ขอบยายจอยขอบคุณค่ะบ่าวหินอ่างนะที่เป็นกำลังใจให้ยายจอยเนาะแต่ที่แน่ๆแล้วว่าเน็ตตรงนั้นน่ะมันกระตุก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 นะ <laughs> กระตุกก็ทนหน่อยทนหน่อยแล้วสู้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 ให้ยายจอยหน่อยนะ <laughs> อุ้ยสามท่านเอ๊ะใครเนาะหลงเข้ามา ใครนะเผยตัวเลยนะคะมาสามท่านแล้วใครมาแอบดูยายจอย <laughs> ลงมานั่งที่พื้นแล้วนะพี่น้องลงมานั่งที่พื้นแล้วนะเพื่อหาแสงอ่ะแสงมันไม่มีนะ แดดมันส่องอยู่ตรงนี้พระอาทิตย์อยู่ทางนี้นะเออ เอ้ยสวัสดีครับโอ้ บ่าวไตบ่าวไตแล้วโลโก้เขานะเหมือนกันเลยบ่าวไตกับบ่าวหินอ่าง อ๋ออันนี้ชื่อ ชื่อเวลาเร็วกว่าเหรอครับใช่ถ้าขึ้น ไม่ถ้าขึ้นไลฟ์อ่ะถ้าขึ้นไลฟ์ใช่ไหมเวลาหลักกิโลอ่ะมันจะได้เพิ่มใช่ไหมคะยายจอยก็เลยขึ้นนะคะขึ้นไลฟ์เนาะ บ่าวไตนะคะอุ้ย แล้วโปรไฟล์เขาน่ะเหมือนกันน่ะเหมือนกันเด้เป็นพี่กับน้องกันเลยอะยายให้เป็นพี่กับน้องกันเลยบ่าวไตกับบ่าวหิน โอ้ยสาวที่ลีสาวที่ลียายจอยขอบคุณค่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วฝาก love ให้ยายจอยหน่อยเนาะสงสารบ้านรัชนนท์น่ะสาวที่ลีเวลาไม่มีเลยแต่ยอด sub อะโอเคค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่เวลาไม่มีเลยเนาะเวลาหาย เวลามีแค่ตอนนี้มีแค่30กิโลนะคะ30กิโลเมตรเท่านั้นนะเออ ดอกบานไม่รู้โรยเอาอีกแล้ว คุณแก้วยังไม่เข็ดเลยเมื่อคืนยายจอยเทกระจาด <laughs> มันตัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเนาะคุณแก้วนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณแก้วอย่างเป็นทางการก็ยังกระตุกกระตุกเหมือนเดิมนะคุณแก้วก็ยังกระตุกเหมือนเดิมนะโอ้ยยายจอยลุงป้าพาปั่นคุณเดือน <laughs> คุณเดือนยังไม่นอนใช่ไหมคะเนี่ยยังไปเย้ยวเย้ยวกับยายพี่ชนายมาอยู่ใช่ไหม ยังไม่ลงบ้านนั้นยังไม่ลงเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามา เข้ามาให้กำลังใจบ้าน รัชนนท์นะคะสงสารหลานน่ะเวลามีแค่30กิโลเองหลักกิโลมีแค่30เองก็เลยเอามาขึ้นนะคะเอาบ้านรัชนนท์มาขึ้นบ้านยายจอยก็จะขึ้นตอนเช้าแต่บ้านรัชนนท์จะขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวนะคะชั่วโมงเดียวมันจะรอดไหมยังต้องลุ้นนะคะมาช่วยกันลุ้นเนาะ เดี๋ยวนะคะบ่าวหินอ่างนะคะสวัสดีพี่แก้วนะคะบ่าวไตนะคะสาวที่ลีสวัสดีค่ะ <laughs> ลุงป้าผาป่านยายจอยสวัสดีรอบดึกสวัสดีค่ะนะคะ ยังไงก็พักผ่อนนะคะ พี่น้องที่เมืองไทย <laughs> ใช่ทั้งพี่หยกทั้งเอโร่เลยนะค้างกันหมดเลยอ่ะค้างเอา <laughs> หายไปไหน <laughs> ยายจอยตกเวที <laughs> โอ้ยขำอะเมื่อคืนนี้ขำมากเลยอะนะกำลังคุยกันอยู่ดีๆอึกอักตัดไปเลยก้มอ่านคอมเมนต์อะเงยมาอีกทีเอ้าทำไมเป็นแบบนั้นนะไอ้คอมเมนต์ก็บอกว่าหมุนหมุนหมุน <laughs> โอ้ยขำอะขำมากเลยเนาะ บ่าวหินอ่างดีจ้าจากสาวที่ลีนะคะเนาะลุงป้าพาปั่นนะคะนอนบ่หลับได้ยินเสียงยายจอยคนสวยจ้าโอ้ยอยากได้ยินเสียงยายจอย กับเน็ตกระตุกกระตุกกับของยายจอยนั่นนะเอ้ยเดี๋ยวพี่ชื่นมาก็ยายจอยสวยในความมืดอีกเลย <laughs> อยู่ความมืดก็สวย โอ้ยยายจอยขำเมื่อ เอ้ย โอ้ยคุณแก้วนะคะพี่แก้วเนาะยายจอยแก้วขำค่ะใช่ขำนะว่าเมื่อคืนกำลังมันเลยอ่ะกำลังคุยกันดีๆเลยอ่ะนะคุณพัฒนพลก็ยังอยู่เนาะ โอเคเราสัญญากันแล้วนะว่าเราเป็นพี่น้องกันเนาะเราจะสู้ ด้วยกันเนาะ <laughs> บ่าวไตนะคะ ปั่นนะคะสวัสดีค่ะนะคะจากบ่าวไตเนาะบ่าวลุงป้าพาปั่นนะคะบ่าวไตดีจ้านะคะดอกบานไม่รู้โรยนะคะบ่าวหินอ่างจุกรูจุกรูเอ้ยนะคะจุกรูเนาะดึกๆแล้วเล่นกันได้สบายสะดวกนะสะดวก <laughs> เนาะสาวที่ลีน่าจะไปแล้วไหมนะคะ บ่าวหินอ่าง Channel นะคะสวัสดีลุงป้าพาปั่นนะคะ ลุงป้าพาปั่นนะคะสาวที่ลีดีจ้านะคะ ดอกบานไม่รู้โรยพี่แก้วเนาะพี่แก้วลุงป้าพา จ้านะคะ โอ้ยแดดไปอีกแล้วอะเซ มืดตื้อๆอีกแล้วเอากับยายจอยมืดเลยคราวนี้มืดตื้อๆเลยแสงอยู่ข้างล่างก็ยิ่งไม่มีหอบขึ้นข้างบนดีกว่านะยายจอยนั่งพื้น ไหนยายจอยผ่าน ตรงนี้อะมีแสงหน่อยอะจะทำยังไงอะมันไม่มีที่นั่ง เฮ้ยมันนั่งที่เดิมเรานี่แหละมืดก็มืดเธอคุยกันมืดมืดอยู่นี่แหละโอ้ย พระเจ้า สวยในเขาสวยในเงามืดก็แล้วกันนะ เอ้ยเนาะเดี๋ยวกระสับกระส่ายแล้วเดี๋ยวเน็ตหลุดอีกนะ กี่นาทีแล้ว11นาทีแล้วอุ้ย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 ลุ้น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 นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ บ่าวหินอ่างดีจ้าจากลุงป้าพาปั่นนะคะบ่าวหินอ่าง Channel นะคะแวะ ไปหลังบ้านผมก่อนเด้อครับยายจอยค่ะนะคะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็แวะเวียนมาคุยกันแหละอย่างน้อยก็ love love ฝากพี่น้องเข้ามาก็ love ให้ยายจอยนะคะ love เนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บ่าวไตนะคะ Channel เนาะให้หัวใจพลังบวกบ่าวไต Channel นะคะให้บ้าน YouTube หนึ่งหลังนะคะขอบคุณนะคะบ่าวไตบ่าวไตก็เป็นลูกชายยายจอยเนาะ ดึงกันมาตั้งแต่นู้นแล้วคราวนี้ก็มาห่างกันตอนหลังนะคะต่างคนก็ต่างวิ่งบ่าวไตก็ขยันวิ่งนะคะขยันวิ่งเนาะขยันไปบ้านนั้นบ้านนี้บ้านพี่บ้านน้องบ้านไหนที่ขึ้นไลฟ์นะคะไปให้เขารู้จักนะคะไปให้เขารู้จักบ้านแต่ก็เริ่มโตแล้วนะเริ่มโตแล้วเนาะเริ่มโตแล้วนะบ่าวไตเนาะ ลุงป้าพาป่านยายจอยเหงาไหมคะเหงาค่ะ นะคะ <laughs> บอกตรงๆว่าเหงาค่ะนะคะอยู่ที่นี่เหงานะคะ ไม่มีเพื่อน มีเพื่อนที่นี่ ยายจอยมีสำรวยอยู่คนเดียวเพื่อนคนไทยนะคะเพื่อนคนไทยแล้วก็มีเพื่อนที่สวน หมู่นี้ก็แล้วก็มีเพื่อนที่สวนนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่คบยากมากเลยกับเพื่อนที่รู้จักกันที่นี่เนาะมันคบกันยากมากตรงที่ว่า เขาพูดนินทากันลับหลังอะประมาณนั้นยายจ่อยไม่ชอบนะคะไม่ชอบแล้วมาพูดแบบประมาณว่ากระแนะกระแหนกันอะไรอย่างเงี้ยยายจ่อยก็ไม่ชอบเลยยายจ่อยไม่คบเลยนะแล้วเพื่อนที่แบบสังคมไฮโซยายจ่อยก็ไม่คบนะคะไม่เอานะเพราะว่ายายจ่อยเป็นคนโลโซแล้วไปไหนมาไหนกับเขาเนาะไปไหนมาไหนกับเขาแล้วยายจ่อยไม่ชอบสังคมแบบนั้นน่ะก็เลยเป็นอะไรที่ยายจ่อยเป็นคนคบคนยาก <laughs> ยายจอยเป็นคนคบคนยากแล้วใครเข้าไม่ถึงยายจอยจริงๆไม่รู้จักยายจอยจริงๆเนี่ยมันจะยากมากนะคะ เนาะ <laughs> เอ้ยนะ <laughs> บ่าวไต Channel นะคะให้หัวใจวิฟิกไวไฟนะคะดอกบานไม่รู้โรยยายจอยจ๋าแก้วโดนหวยกินแก้วมึนวินวิน โอ้ยคุณแก้วมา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 ก่อนมาก่อนมาก่อนมาคุณแก้วนะมามามา <laughs> นะคะลุงป้าพาปั่นนะคะแวะมาหาลุงป้าด้วยจ้าลุงป้าเหงา วิ่งจนจ่อยแล้วยายจ่อยใช่ยายจ่อยก็ผอมลงนะน้ำหนักลดลงนะลดลงจริงๆนะ แล้วก็ยายจ่อยจะพยายามเนาะวิ่งหาให้กำลังใจพี่น้องนะคะยิ่งบ้านใหม่ๆอ่ะบ้านเล็กๆบ้านน้อยๆบ้านใหม่ๆยายจ่อยจะวิ่งนะวิ่งไปหาเขาเนาะวิ่งไปหาเขาเราคิดถึงเมื่อตอนที่ว่าเราเริ่มต้นอ่ะ มันไม่มีใครเลยอ่ะไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยใช่ไหมแล้วเวลานั้นแล้วก็ <laughs> พี่โยคะพี่โยพี่โยสวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งจะเจอกันแค่รอบเดียวนะคะ พี่หยกขานะ หวังว่าจะไม่เรือจะไม่ล่มอีกนะคะ หวังว่านะพี่หยก <laughs> เนาะเออ เนี่ยนะ <laughs> ลุงป้าพาปั่นก็เหงาใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก็ไม่เหงาค่ะ เดี๋ยวก็ไม่เหงาพยายามไปในหมู่เพื่อนเนาะแต่ว่าอยู่ในโซ เชียลยายจ่อยก็รู้สึกว่า ยายจ่อยก็เลือกนะ เลือกที่จะรักนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนยายจ่อยก็รักแหละรักทุกคนนะคะ แต่มันเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเนาะมันก็เลย เป็นอะไรที่ <laughs> ต้องเลือกหน่อยนะคะ ต้องเลือกแล้วล่ะตอนนี้นะคะ เออดอกบานไม่เลยนะคะ แก้วเหงาค่ะพาปันแก้วสาวโสด คนเดียว <laughs> พอๆกับ งานถ้าทำงานแล้วป๊าไม่มีเวลาให้ยายจ่อยนะคะ นอกจากว่าป๊าไม่ทำงานไม่วันไหนไม่ได้ทำงานวันนั้นแหละยายจ่อยป๊าเอาเวลายายจ่อยหมดเลยนะคะ ทั้งวันนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ต้องอยู่กับป๊านะคะเออดอกบานไม่รู้โรยนะคะ พี่หยกนะคะ สวัสดีจ้า love love เนาะพี่หยกไทยสวัสดีค่ะยายจอยนะคะ love love นะคะแอนแอนแอนเมื่อตะกี้น้องไปเช็คพี่หยกมาแล้วบ้านเบาต่อย โอ้ยน้องไปเช็คพี่หยกมาแล้ว พี่หยกอยู่บ้านเบาต่อยเมื่อตะกี้นี้ยายจอยก็คาดว่าเดี๋ยวพี่หยกก็ต้องมาประมาณนั้น เพราะวันนี้ยังไม่ได้เจอพี่หยกเลยอุ้ยแต่มืดเหลือเกิน <laughs> หน้ายายจอยมืด <laughs> อุ้ยสวยในเงามืดกันแล้วกันเหมือนพี่ชื่นว่านะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เสียงสะดุดสะดุดอ๋อ เสียงสะดุดมันแก้ไม่ได้ค่ะพี่หยกขานะคะ มันแก้ไม่ได้อะมันเป็นที่เน็ตแล้วก็เครื่องโทรศัพท์ด้วยนะคะ <laughs> ทนหน่อยอะพี่หยกทนน้องหน่อย <laughs> เอาให้มันรอด1 ชั่วโมงนะพี่หยก <laughs> มันแก้ไม่ได้นะคะ มันแก้ไม่ได้มันเป็นที่เน็ตนะพี่หยกนะคะ เนาะเออคุยก็คุยกันนะคะ พิมพ์คุยกันไปก่อนนะ <laughs> จะแบ่งราคาไปให้พี่หยก วันนี้พี่หยกหายไปทั้งวันเลยนะคะยายจอยพยายามส่องหาอยู่ช่วงเช้า แต่ช่วงบ่ายยายจอยนอนนะคะ หลับหลับเลยนะคะ หลับหลับหลายชั่วโมงเลยเพิ่งตื่นเนาะเพิ่งตื่นนะคะ <laughs> เนอะเอ้ยดอกบานไม่รู้เลยนะคะ ยังไม่แก่จ้าสวยๆใช่ค่ะนะคะ พี่แก้วยังสวยอยู่เลยอ่ะปิ๊งอ่ะปิ๊งกว่ายายจอยอีกอ่ะนะเออ ปิ๊งกว่ายายจอยอีกอะนะ เออ <laughs> เนาะ พี่หยกไทยนะคะบ่าวไตสวัสดีค่ะนะคะเนาะพี่หยกไทยดอกบานไม่รู้โรยสวัสดีค่ะนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แอปค่ะลุงป้าพาปันแก้วใช้แอปเด็ก ค่ะโอ้ย <laughs> โอ้ยใช้แอปเหรออ๋อมีน่าก็ยายจอยไม่ใช้แอปอะไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นนะคะ ใช้แอปไม่เป็นค่ะนะคะเนาะ อ๋อพี่หยกไทยนะคะ กดไลค์ให้แล้วค่ะพร้อมหัวใจนะคะ พี่หยกไทยลุงป้าพาปั่นสวัสดีค่ะนะคะ คาดว่าพี่หยกน่าจะกระโดดกลับนะคะ เพราะว่าบ้านบ่าวต่อยกกอกขึ้นอยู่เนาะเออก็ธรรมดานะคะ ธรรมดาเพราะว่าพี่หยกเขาดูแลบ้านนั้นอยู่นะคะเนาะเขาเป็นแอดมินอยู่นะคะ <laughs> ดอกบานไม่รู้โรยพรุ่งนี้เจอราคาให้พี่หยกนะคะเนาะ เอาอีกแล้ว หล่นตู้อีกแล้วอ่ะคุณแก้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะหล่นแน่ๆเลยอ่ะหล่นแน่ๆเลยอ่ะคุณแก้วทำไงดีอ่ะ <laughs> อายุ55แล้วใครจะเรียกยังไงอาลุงป้านะคะ ไม่เป็นไรเรียกพี่นะคะ เรียกพี่แก้วยายจ่อย50นะคะยายจ่อย50คุณเดือนน่าจะอายุน้อยกว่ายายจ่อยอ่ะเพราะว่ายายจ่อย50นะคะเรามาไล่เรียงกันนะเรามาไล่เรียงกันเนาะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะจ้าจ้าลุงป้าพาปั่น love love นะคะ เอ้ยเดี๋ยวนะลุงป้าพาปั่นพี่แก้วสุด หัวใจวิฟีไวไฟใช่ค่ะเรียกพี่เนาะพี่แก้วตอนนี้พี่แก้วอยู่ในนี้พี่แก้วอายุมากกว่าที่สุดแล้ว เพราะว่า อย่างเมื่อก่อนน่ะยายจ่อยก็จะประมาณว่า ใครใครพูดดีด้วยอ่ะใครเข้ามาดีด้วยยายจ่อยก็รักหมดเลย แต่พอเราได้คุยกันสักพักหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ พอเราได้คุยกันสักพักหนึ่งเนาะบางกลุ่มนะเอาแค่บางคนไม่ใช่ทุกคนนะอย่างพี่หยกอย่างเงี้ยยายจ่อยรักจริงๆนะพี่หยกไม่เคยนะ เพราะว่าอย่างพี่หยกเนี่ยสนับสนุนพี่น้องจริงๆ เพราะว่าเป็นบ้านดันเนาะแล้วก็รู้จักกันจาก ในหมู่ของ บ้านบ่าวต่อยกกอกเพราะว่าพี่หยกทำเป็นแอดมินอยู่ที่นั่นก่อนนะคะแล้วก็ยายจ่อยไปรู้จักแล้วพี่หยกก็ตามมาบ้านยายจ่อยเนาะแล้วก็มาดูแลยายจ่อยตลอดเลยนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะดอกบานไม่รู้โรยลุงป้าพาปั่นเดือนนะคะ ใช่ค่ะนะคะ เดี๋ยวนะ ดอกบานไม่รู้โรยลุงป้าพาปั่นเดือน ดอกบานไม่รู้โรยอย่าอย่ายายจ่อยอย่าหลุดนะ พยายามประคองอยู่ค่ะคุณแก้วนะคะ พยายามประคองให้ได้ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะ สงสารบ้านรัชนนท์น่ะ เออ เรียกพี่จะเรียกพี่จ้าพี่แก้วนะคะ เดือนกำลังจะ50โอ้แสดงว่าไล่ๆกันกับยายจ่อยยายจ่อยได้50เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ เออเพิ่งจะ50มาหมาดๆได้ไม่กี่เดือนนะคะ ก็เป็นพี่เดือนพี่เดือนกันเนาะ <laughs> ดอกบานไม่ตายพี่แก้ว เออเป็นวัตถุโบราณไปแล้วเหรอเนี่ยนะคะกิ้งของกลางนะคะโอ้